สวัสดีครับผมนักศึกษาสัตวศาสตร์มหาลัยกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้ผมจะมาทำฟางหมักยูเรีย อุปกรณ์ฟาง สิบ กิโล ต่อน้ำ สิบ กิโล ยูเรีย สี่ ขีด กากน้ำตาล สี่ ขีดนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเราจะเอายูเรียผสมกากน้ำตาลแล้วคนเพื่อละลายในน้ำนะครับ อัตราส่วน
มันยากเลยได้
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเอาฟางยัดลงไปในถัง ก็จะยัดให้แน่นเพื่อไล่อากาศข้างในออก เดี๋ยวของเราจะมีคนขึ้นเหยียบนะครับ ขึ้นเหยียบ ขึ้นยัด
ถึงให้จับไว้
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเอากากน้ำตาล ยูเรียที่เราผสมกับน้ำเทราดลงไปในฟางของเรานะครับ
ฟางไอ้ข้าวนาปังมาเนี่ยมาหมักอ่าเห็นไหมมันก็จะเพิ่มสูงขึ้นเป็นสิบสองเปอร์เซ็นต์ได้เนาะเพราะอะไรต้นน้ำมันดี แต่ว่าฟางแก่ๆแบบนี้คือต้นน้ำไม่ดีเนาะให้เข้าใจอย่างนั้น เวลาเราหมักแล้วเนี่ยมันจะมีจุลินทรีย์ตัวหนึ่งที่จะไปย่อยยูเรียนะครับจุลินทรีย์ตัวนั้นเป็นกลุ่มย่อยยูเรียเอสนะที่มีน้ำย่อยยูเรียเอสนะเนี่ยมันก็จะไปย่อยยูเรียให้เป็นแอมโมเนียเนาะ แล้วตัวจุลินทรีย์เนี่ยก็จะเก็บโปรตีนไว้ในตัวมันเองนะครับ เราเรียกว่าตัวไมโครเบียมโปรตีนนะ
อาจารย์ครับเก็บได้นานเท่าไหร่
เก็บได้จะใช้ในยี่สิบเอ็ดวัน คือปกติแล้วในการที่มันหมัก ferment end product มันเนี่ยหมายความว่าการ ferment เนี่ยมันจะประมาณสิบสี่วัน ก็จบแล้วกระบวนการหมักนะแต่ว่าเขาจะไปใช้นี่ก็ประมาณยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปดวันนี่ก็คือ จะได้สมบูรณ์ อืม หมายความว่าการที่มันเกิดการ breakdown พวกเซลล์ต่างๆเนี่ยก็จะสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนึกออกไหมอ่า มันก็จะ breakdown ได้มากขึ้น การที่เราหมักไว้นานมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
เราไว้นานกว่านั้นได้ไหมครับ สักสองเดือน
ไว้นานกว่านั้นได้ไหมถ้า ถ้าเราไม่เปิดอ่ะมันได้ ถ้าเราเปิดแล้วอากาศเข้าจุลินทรีย์เข้า ก็จะเกิดเชื้อรา เพราะนั้นฟางหมักที่ดีนี่หนึ่งเลยต้องไม่มีเชื้อราต้องไม่มีราดำๆอันที่สองก็คือฟางหมักนี่ก็ต้องเป็นฟางที่ที่ยังไงที่มีคุณภาพ ถ้าได้เป็นฟางอะไรฟางจากข้าวนาปลังอะไรเงี้ยที่มีสีเขียวอยู่เนี่ยก็จะยิ่งดีประมาณอย่างนี้เนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็น field waste นะจากการทำนานะครับ เราก็เอามาทำฟางปรุงแต่งเพื่อปรับปรุงคุณภาพมันเนาะเหมือนที่อาจารย์ว่าให้ฟังเนี่ยเราปิดไว้เพื่อไม่ให้มันระวังมันหนีบมือนะลูกนะมัน
เอาไว้ตรงไหนครับ เขียนชื่อเลย